สวัสดีจ้าครับ ตื่นแล้วครับ วันนี้ตื่นมานะ นั่งแก้คลิปเมื่อวานมันมีปัญหาเมื่อคืน render เสร็จแล้ว แล้วก็ตื่นเช้ามาจะอัพ แล้วก็แบบสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ วันที่ผิดปะวะ แล้วก็วันที่ผิดจริงๆด้วยก็เลยนั่งแก้ไป ตอนนี้ขอโทษที่มันอาจจะอัพ late ไปนิดนึง ก็คือปกติมันลง 11 โมงเนาะ วันนี้อาจจะลงเที่ยงก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วย แต่ว่าพวกคุณดูตอนค่ำกันอยู่แล้วนี่ stat ผมมันบอก มันยังไม่เปลี่ยนเลยเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไร คนที่ดูแรกๆผมขอโทษด้วยครับ มันจะมีคนที่แบบลงปุ๊บดูปั๊บแบบผมเคยเห็นนะ โอ้ยชื่นใจนะปลื้มใจปลื้มจิต วันนี้ตื่นมาโดยที่มันเป็นวันพุธเนาะมันก็เลย no meeting แต่ว่าก็นั่งเคลียร์งานไปนิดๆหน่อยๆ ระหว่างที่รอ render นะ แล้วก็แผนวันนี้ก็คือเราจะไปนอนที่ปอปิ่นเกล้าโดยที่เราจะไปกิน LC ก่อน แล้วก็กิน LC เสร็จ หลังจากนั้นก็ไปนั่งทำงานที่ปอปิ่นเกล้านะยาวๆ แล้วก็น่าจะไม่ได้ขับรถวันนี้ วันนี้อยากพักผ่อนเล่นเกมอะไรก็ว่ากันไป เพราะว่าพรุ่งนี้มีเดทอยากพาเพื่อนไปเที่ยวพรุ่งนี้เพื่อนหยุด แต่ว่ากูไม่หยุดนะ <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยวรอดูว่าแบบเอ้ยงานจะเข้าหรือเปล่า หรือว่าจะมีงานเยอะหรือเปล่าก็ว่ากันไปนะ แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ไปเที่ยวไกลนิดแป๊บเดียวนะ จริงๆก็ขับแบบประมาณครึ่งชั่วโมง15 45 นาทีอะไรประมาณนี้ก็ถึงละ ส่วนจะไปไหนก็เดี๋ยวรอดูว่าผมจะไปไหนนะ แล้วก็วันนี้ เฮ้ยตื่นมาด้วยความแบบอึมครึมหน่อยๆกูสงสัยเหมือนกันเว้ย เมื่อคืนกูนอนไวนะ นอนแบบก่อนตีหนึ่งอีกอะ แล้วก็ตื่นประมาณ8 โมง แต่ว่ากูรู้สึกง่วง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 กูไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ยแบบ น่าจะง่วงจากการที่ขับรถเหนื่อยปะวะ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันเป็นมาหลายวันแล้วเว้ย คือพยายามนอนเร็ว คือพอเพลินบอกว่าจะนอนแล้วนะ คือหลังจากที่แบบฝันดงฝันดีอะไรกันเสร็จอะกูจะต้องไปตัดคลิปเว้ย คือพอกูไปนั่งตัดคลิปเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาแบบเหมือนช่วงเวลาสุญญากาศสำหรับเพลินเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยก่อนนอนแป๊บนึงแล้วเพลินก็จะบอกว่านอนแล้วนะ นั่นแหละไอ้ช่วงเวลาเนี้ยคือพอเพลินบอกว่านอนแล้วนะกูจะรีบจัดการให้เสร็จภายใน15 นาทีอ่ะแล้วกูก็จะมานอนกับเพลินเพื่อแบบจะได้เข้านอนพร้อมกันด้วยนี่โรแมนติกน่ารักนั่นแหละแล้วก็จะได้นอนเร็วด้วยพอนอนเร็วเสร็จไอ้เหี้ยกูอย่างง่วงง่วงกว่าตอนที่นอนน้อยอีกกูก็แบบ <sighs> มันอาจจะเป็นที่ตารางเวลาเดี๋ยวจะต้องปรับตัวกันไปอยากนอนประมาณเนี้ยประมาณแบบตีหนึ่งตื่น8 โมง 9 โมงอ่ะกูว่าโอเคเลยนะเพราะว่าตีหนึ่งตื่น8 โมง 9 โมงเนี่ยเราจะได้นอนประมาณ7 ถึง 8 ชั่วโมงแล้วแต่วันถ้าแบบวันไหนแบบยืดยาวมันก็จะได้ยาวไปซึ่งมันก็เป็นปริมาณที่พอเหมาะนะสำหรับที่หมอบอกอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะเว้ยถ้าสมมติว่าเราอ่ะไม่ได้กินเหล้าสูบบุหรี่นะแต่ว่าเรานอนไม่พออ่ะเส้นเลือดในสมองเราอ่ะสามารถตีบตันหรือว่าแบบ ถึงขั้นแตกอ่ะที่มีอาการความดันอะไรเงี้ยได้พอๆกันเลยนะเว้ยกับคนที่กินเหล้าสูบบุหรี่เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับเป็นห่วงนะครับโอเคยังไงวันนี้เดี๋ยวเริ่มไปกันเท่านี้อะไรวะกูพูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> วันนี้เริ่มวางกันไปอย่างนี้ครับสวัสดีจ้าครับ วาร์ปมาเจอกันอีกทีตอนนี้อยู่ปอปิ่นเกล้าแล้วนะ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้แม่งเชี่ยกูเหนื่อยๆหน่อยๆเคว้งๆยังไงก็ไม่รู้อะคือกูไปนั่งที่ LC ใช่ไหมแล้วกูก็นั่งได้แค่แป๊บเดียวเว้ยวันนี้กินกาแฟแปลกด้วยก็คือแม่ถามว่าไม่กินธรรมดาเหรออ้าวจัดดิครับแม่พี่แชมป์นะก็เลยกินคั่วเข้มไปนี่วันนี้กินเมกาโน่คั่วเข้มแบบดูคนหล่อๆคูลๆ <laughs> มันไม่เกี่ยวหรอกแล้วก็กลับมานั่งทำงานด้วยแก้นู่นนี่นั่นแล้วก็คือมันมีเคสเข้ามาแล้วก็แก้เคสไปแต่กูรู้สึกว่ากูแบบ ฉัน แบบหน่อยๆเบื่อๆอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่า ภูมิใจนี่ คือกูรู้สึกหน่อยในตัวงานแต่ไม่รู้ว่าหน่อยทำไมเหมือนกันนะไม่มีสาเหตุคือกูแก้ได้กูทุกอย่างกู handle ได้กูโอเคแต่ว่ากูแค่หน่อย ซึ่งไม่ได้หน่อยที่มันเกิดขึ้นมาแต่กูไม่รู้ว่ากูหน่อยจากสาเหตุอะไรนะอ่ะ skip อันนี้แต่สิ่งที่กูภูมิใจก็คือ เชี่ยกูมานั่งย้อนดู vlog ตัวเองอะแบบมึงคือกูไม่ได้ไปย้อนแบบไปนั่งดูคลิปนะแต่แบบแค่เลื่อนดูว่า วันวันหนึ่งอะที่กูทำ vlog ออกมาเชี่ยมันกี่คลิปแล้ววะคือแม่งแบบ มึงมันจะครบพันในปีนี้แล้วทุกอย่างถูกวางแผนไว้แล้วว่าถ้าครบพันมันจะเป็นแบบนี้แล้วกูแบบ เชี่ยภูมิใจจัดคือแบบหนึ่งในผลงานที่กูภูมิใจในชีวิตนี้กูคิดว่าแม่งคือ vlog เนี่ยคือกูคิดว่าแม่งคือช่องเนี่ยกูแม่งแบบคือมันก็กูไม่รู้ว่าคือกูอาจจะเคยทำงานทำโปรเจกต์ กับแบบ ที่อื่นหรืองานนู่นนี่นั่นที่มันใช้เวลาประมาณนี้แต่ว่าไอ้เหี้ยงานเนี้ยแม่งทำให้กูภูมิใจเพราะว่า แม่งเป็นกูสุดๆเลยแล้วกูก็แบบกูตัดต่อแบบทุกวันกูแบบเชี่ยซึ่งรู้สึกดีมากแล้วก็ไอ้ motivation ที่ทำให้กูรู้สึกภูมิใจขึ้นมาเนี่ยมันเกิดมาจาก Secret Sauce คลิปนี้นี่คลิปพี่โอ๊ตคือเขานั่งคุยกันถึงเรื่องแบบการประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นก็คือมันก็แอบ life coach นิดนึงอะนะแต่ที่กูรู้สึกว่ากูไม่หยีปกติกูจะหยี life coach แต่ที่กูไม่หยีอะเพราะว่ามันถูกนำพาเข้าไปด้วยคลิปนี้คือคลิปมันมี2ตอนนะมันคนละตอนกันคลิปแรกเนี่ยมันดูแบบsense of humor กูอยากเข้าใจเหมือนกันเรื่องเนี้ยคือแบบ sense of humor ว่าเอ้ยทำไมคนถึงตลกนู่นนี่นั่นตลกคือยังไงอะไรงี้แล้วก็ลึกไปถึงว่ามันมีเปิดศาสตร์เรียนเรื่องนี้ด้วยนะที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ในไทยยังไม่มีจริงๆในไทยถ้ามีเนี่ยกูว่าว้าวนะก็คือแบบเอาพี่บอลอะไรเงี้ยมาแบบทำวิจัยกันเลยว่าแบบมุกวัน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 อย่างเงี้ยหรือว่าสีเหลือง yellow อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยทำไมมันถึงตลกเข้าใจป่ะ ถ้าได้วิเคราะห์ไปลึกขนาดนี้ก็คงดีเหมือนกันแล้วพอมาดูไอตอน2ที่บอกก็คืออ่ะตอนนี้อ่ะขึ้นอีกรอบนึงเผื่อคนไม่เห็นแล้วเขาก็แบบ ว่ะจริงๆแล้วคือเราไม่จำเป็นว่าเราทำมันนานแล้วเราจะประสบความสำเร็จ อย่างว่ากูเนี่ยไอ้เหี้ยคนดูไม่ได้เยอะแต่ความสำเร็จอะมันสำเร็จแล้วทันทีที่กูทำนี่ไอ้เหี้ยไลฟ์โค้ชนะวันนี้กูไลฟ์โค้ชนะโทษทีนะพี่ตึงหน่อยนะ <laughs> แต่นั่นแหละไอ้เหี้ย inspire มันก็เลยรู้สึกภูมิใจขึ้นมานะ ประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะกลับไปนอยกับไอ้ตัวงานซึ่งการนอยจากตัวงานเนี่ยกูไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่ว่ากูอ่ะรู้สึกดีทุกครั้งที่แก้มันออกนะซึ่งไองานตอนเนี้ยกูแก้ออกได้ทุกอันนั่นแหละแต่กูน้อยหน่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 อยทำไมก็ไม่รู้ <sighs> ไม่เป็นไรเอามาเล่าให้ฟังกันเท่านี้ประมาณนี้คือกูนั่งทำงานแล้วก็นั่งฟังไอ้คลิปนี้ไปด้วยเนาะก็เลยชิวๆไปกินนิ้วไป เดี๋ยวยังไงทำงานต่อก่อนครับ วาร์ปมาเจอกันอีกทีตอนนี้ตอนค่ำเลยค่ำเชียวเลย แล้วก็ไอ้ที่กูนอยเรื่องงานตอนนี้คือกูรู้สึกว่ากูดีขึ้นแล้วนะก็คือกูคิดว่าที่กูนอยอ่ะเพราะว่างานมันถูกแบบแก้ซ้ำไปซ้ำมาแล้วมันไม่เสร็จสักทีแล้วกูก็แบบเซ็งเซ็งเหนื่อยเหนื่อยเพลียๆอาจจะนอนไม่พอด้วยแล้วพอกินข้าวไปตอนเย็นอ่ะ ตอนเย็นก็คือสั่งข้าวกินไปส้มตำแม่ละไมนะแต่ว่าไม่ได้สั่งส้มตำก็คือสั่งข้าวหมูย่างกับไก่ย่างเพิ่งรู้ว่าไก่ย่างอร่อยไก่ย่างเด็ดเลยคือแม่ละไมเนี่ยนอกจากน้ำตกที่แบบหมูนุ่มอร่อยมันละลายอะไรเงี้ยคือแบบ ตัวแบบกูว่าส้มตำน่าจะอร่อยแน่เลยกูก็ไม่เคยกินนะหรือว่าเพิร์นเคยกินหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแล้วก็ไก่ย่างเนี่ยเด็ดนะแล้วก็ข้าวเหนียวสองนั้นอิ่มๆแน่นๆตอนนี้ก็เลยยังไม่หิวเท่าไหร่แต่ว่าตอนแรกที่เราคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะนอนปอบินเก้าสรุปก็คือกูต้องไปนู่นเพราะว่าเพิร์นบอกว่าอย่ากอดอ่ะกูก็ไม่ไหวอะดิคนข้างแฟนอ่ะก็ต้องไปตรงนู้นอ่ะเนาะ <laughs> นั่นแหละแต่ว่าแบบตอนแรกอ่ะเพลินอ่ะตั้งใจว่าอยากไปเจอกันตรงกลางเพราะว่าเราจะได้รู้สึกเหมือนแบบ feel แบบไปเดทกันอะไรเงี้ยแต่ว่าไปมาก็นั่นแหละครับตามนั้นอีกอย่างพรุ่งนี้นี่ LOC ปิดด้วยก็เลย <sighs> ตามนั้นแหละ <laughs> จริงๆพรุ่งนี้มีแผนว่าอยากจะไป ที่ที่หนึ่งที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับ LOC แต่ว่าเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวดูก่อนว่าได้ไปหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแต่ว่าตอนนี้นี่คืออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บของนะเตรียมจะออกไปห้องที่ห้องเพลินนะตอนนี้ก็นี่กูโกนหนวดด้วยกูว่าหนวดนี่เป็นอีกเรื่องนึงคือสมมุติว่ากูอ่ะยังไม่ได้โกนหนวดนะเอาหน้ามาให้เพลินดูแล้วแบบนู่นนี่นั่นอ่ะดูหน้าไว้นะแล้วกูก็ไปอาบน้ำกลับมาเนี่ยกูโกนหนวดปุ๊บแล้วกูก็จะเอาหน้าไปให้เพลินดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมเพลินก็จะแบบไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเลยกูก็แบบก็หนวดเนี่ยโกนหนวดแล้ววันนั้นเว้ยคือแบบกูช็อกสุดก็คือแบบเพลินไม่สามารถจับสังเกตจากการมีหนวดหรือไม่มีหนวดได้ก็คือพี่แชมป์เขาเนี่ยหนวด firm เหมือนกูเลยหนวด firm อย่างนี้เลยแล้ววันนั้นพี่แชมป์โกนหนวดแล้วกูก็แบบโอ้ยพี่หน้าเกลี้ยงเลยแล้วเพลินก็แบบอะไรวะ ไม่เห็นเข้าใจเลยพี่แชมป์หน้าเกลี้ยงคืออะไร พี่แชมป์โกนหนวดเหรอ เอ้าก่อนหน้านี้พี่แชมป์มีหนวดด้วยเหรอนี่อันนี้ที่เพลินถามกูแบบอะไรวะเนี่ย แต่ว่านั่นแหละครับอาบน้ำโกนหนวดอะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวอีกแป๊บนึงออกไปห้องเพลินกันเก็บของไปโอเคเจอกันที่ห้องเพลิน
สมควรแล้วคนอย่างคุณน่ะ
ทำไมอ่ะทำไม
ที่จะนั่งหน่อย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 อ่ะ
ทำไมหรอทำไมหรอ
ปามสร้างวิบากกรรมปามหลอกเพลินมาได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะเพลินเดินผ่านมันเพลินก็ ทำไมปามไม่กินสักทีอ่ะ
คือเฟิร์นอยากกินด้วยเหรอ
เพลินไม่ได้อยากกินเพลินแค่สงสัยแล้วปามก็ซื้อขนมเข้ามาเต็มแล้วปามก็ไม่กินนะ
เพิ่นสงสัยเรื่องอะไรงงเรื่องอะไรไหนเล่าให้ทุกคนฟังหน่อย
โอ้ยเหนื่อยอะหน่อยจริงแล้วนะ
หน่อยเรื่องอะไรอ่ะไหนเล่าให้ฟังหน่อย
คือทุกคนมันมีกระบอกเลสแต็ก
อ่ะหยิบให้คนอื่นดู
อยู่ไหนไม่รู้ช่างมันเถอะมันวางอยู่ในจุดที่เพร์ลสามารถมองเห็นได้ตลอด
อยู่ นี่ เออทุกวันทุกวันอ่ะ
อีกระบอกหา
<laughs> อ่ะแล้วไงต่อ
กระบอกอันนี้มันก็วางอยู่อย่างนี้แล้วเพร์ลก็มองมันตลอดโอ๊ยมันก็มีนี่แล้วทำไมปลาไม่กินสักทีเลย
<laughs> เปิดคิดว่ามันมีมาตลอด
เพร์ลคิดว่ามันมีมาตลอดแล้วเพร์ลก็งงว่าวันนี้ปลาเหมือนแบบค่อยๆเผยขนมอ่ะมาเรื่อยๆในกระเป๋าหยิบออกมาแล้วทำไมปาไม่กินแล้วปาก็ปาตั้งไว้หลอกเพร์ลบ้าบอคอแตก สมควรแล้วแหละปวดลงปวดหลังเรื้อรังอะไรอย่างนั้นน่ะ สมควรแล้วที่วันนี้นั่งนอยงานไม่ออกอ่ะทำเวรทำกรรมไว้เยอะไงหลอกคนน่ะ เวรกรรมมันตามทันนะ
แล้วมันเชื่อมานานเท่าไหร่แล้ว
คนเชื่อมาตั้งแต่มันเกิดขึ้นนะปาล์ม
มันหมดตั้งแต่วันแรกที่ซื้อมา
เพลินไม่รักปาล์มแล้วเพลินประกาศตอนนี้
แล้วเมื่อกี้แบบ
ปาล์มหลอกเพลินได้หมดใจอ่ะคิดดูคนถ้าคนรักกันเขาไม่หลอกกันแบบนี้หรอก
เออไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ได้หลอก
ปาล์มจงใจหลอกปาล์มบอกเขาแล้วปาล์มตั้งใจจะหลอกเพลินวางไว้ให้เพลินคิดว่ามันมี
กล้องสั่นหน่อยนะขอโทษที
ขำมากเลย
ตอนแรกเขาคิดว่าเขาหลอกเพลินไม่ได้ด้วยนึกว่าแบบเพลินเปิดดูไปตั้งแต่แรกๆ
เพลินไม่เปิดหรือเพลินไม่ได้มีนิสัยอยากหาของกินหาของกินของคนอื่น
คือถ้าเป็นปาล์ม เราก็กลัวเอาไปทิ้งตั้งแต่วันแรกอะ
ปาล์มขโมยขนมคนอื่นกินเหรอเฮลโล
ไม่ปาล์มบอกก่อนว่าเออปาล์มขอกินได้ไหมอย่างเงี้ย
เพลินไม่มีความอยากกินของคนอื่นปาล์ม
แค่ปาล์มอยากกินมาก็ตกหลุมพรางแล้วถ้าเป็นปาล์มตั้งแต่วันแรก
เพลินไม่ใช่เด็กอ้วนอุ๊ย
อุ๊ย พูดออกมา
เพลินพูดออกไปแล้ว
คุณ คุณด่าผมอ้วนเหรอ
มาวีเดอบี
พรุ่งนี้คุณไม่ต้องไปร้านขนมเด็กอ้วน ผมจะไม่พาไปผมจะตั้งใจทำงานพรุ่งนี้
ถึงเขาจะเอาปาล์มใส่รถแห่ไป
ถอนคำว่าเด็กอ้วน
ถอนคำว่าเด็กอ้วนเปลี่ยนเป็นวีเดอบี
โอเค <laughs>
ขอแก้ไขจากคำว่าเด็กอ้วนเป็นวิวเดอบี
เขามีเรื่องจะถามเพลินเขาเพิ่งดูไอ้นอตบ้านกูเองมา ถ้าสมมุติว่าต้องเลิกกับแฟนแลกกับเงิน10 ล้านจะเลิกไหม
เลิกกับแฟน
เลิกกับเขาเนี่ย
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้เลยดีดนิ้วผมเก็บของกลับห้องเลย
เลิกกับเงิน10 ล้านเหรอ
10 ล้าน
ขอคิดก่อนนะ
เอาฝั่งคุณอะ
เลิกแล้วเราได้เงิน
ได้เงิน
ไม่เลิก
ทำไมอะ
เธอคิดว่าปั๊มปั๊มหาเงินได้มากกว่า10 ล้าน
<laughs> ไม่กอกกูกิน
คนลงทุนในตัวปาล์มไปเยอะอะ
แล้วยังไงมันยัง
ลงทุนระยะยาว
ไม่แต่ถ้าได้10 ล้านนี่มันไม่คุ้มหรอ ไม่คุ้ม
คนเป็นนักลงทุนแบบสายแบบลงทุนยาวๆอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
คนก็จะลงทุนแล้วคนก็จะรอกินผลตอนแก่
<laughs> รอแบบพินัยกรรมอย่างเงี้ยหรอ ตอนนี้พินัยกรรมผมคุณได้แค่ทีวีกับ
รอแบบ
PS5 นะ
เราหวังผลตอนแก่อะ
<laughs> คุณได้น้อยมากเลยนะเที่ยวกับทิวอะทิวได้แผ่นเสียงทั้งหมด กู
เราไปทิวก็ฟังไม่หมดหรอกมันเยอะ
ของกูนี่คือกูเลิกเพราะว่าเราจะเอา5 ล้านมาแบ่งกัน
แล้วเราจะเลิกกันเหรอ
เราจะไม่มีสถานะแฟนไงแต่เราทำตัวเหมือนเดิม
ไม่เอาเขาอยากมีสถานะ
ไม่เราก็ย้ายไปเป็นผัวเมีย
เศร้าแล้วมันจะเลิกกับเขา
<laughs> ก็แบ่งเงินกันคนละ5 ล้านแล้วเราก็ย้ายไปเป็นผัวเมียกันไง
เฮ้ยเขารู้แล้วไงว่าเราเลิกกันจริงหรือไม่จริงอะไรไกล
ก็เขาให้เราเลิกเป็นแฟนเราก็เป็นผัวเมียกันไงแต่งงานเลยแล้วถ้าเรามีเงิน10 ล้านเราแต่งงาน
เอา กันเลิกเป็นสถานะแม่ลูกกันปาล์มเป็นแม่ไก่
<laughs> กูไม่ได้อยากเป็นแม่ไก่ โอ้ย นั่นแหละครับเหนื่อยแล้ววันนี้จบกันที่เท่านี้ <laughs> เหนื่อยตั้งแต่คุยกับ
ฮะ
เหนื่อยตั้งแต่เพลินเจอเลสแต็ก
รปภมา
มาทำไมอ่ะพ่อป้าบอก
เสียงดังเราเสียงดัง
บ้าเอายังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้นะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย Happy birthday Happy birthday
มันเบาไปเสียงดังๆ
Happy birthday ลูกเขามีอะไร
โอเค Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดวันนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามปาล์มเดย์นะครับขอบคุณที่คนติดตามมาใหม่ตอนนี้651คนแล้ว
อืม
เป็นไงสุดยอดเพิ่มมาแบบ10คนภายใน1อาทิตย์สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ดูแลกันด้วยนะโอเคเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีจ้าครับ